มาแปะในกรอบมันนะ ชึบ ว้าวสวยแล้ว
โอเค ตบมือค่ะ
เก่งมากเลย
สวัสดีค่ะน้องก็เกิดมาแล้วระบายสีติดแล้วนะคะ
ว้าว มีอะไรบ้างอ่ะ โอ้มีดินสอสี แล้วก็ สมุด ดาบพิฆาตอสูรด้วย แล้วก็ดินสอดาบพิฆาตอสูร แบบ36สีเลย เดี๋ยวน้องโยเกิร์ตจะระบายสีเล่นนะวันนี้ โอ้ ครบเลยเอาล่ะเดี๋ยวลองระบายสีเล่นดูนะ โอ้ย นี่ถอดแล้วเปิดสีออกมาแล้วนะ มีสีเยอะแยะเลย36สีแน่
อยากเอานี้ อยากเอานี้อ่ะ
อ่ะ เอาอันนี้ระบายใช่ไหม เอาเล่มไหนดีนะ เล่นเล่มไหนก่อนดี เล่มนี้ โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเก็บเล่มอื่นก่อนนะ แล้วสบายเล่มนี้ก่อนนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ สมุดหนึ่งเล่มมันมีอะไรบ้างนะ
มีติ๊กเกอร์
อุ้ยมีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์ดาบพิฆาตอสูร
อันนี้
มีรูปด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์
มีอะไรอยู่พ่อ
ไหนดูชิ ระบายสีเลยเหรอ นะเราลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวค่อยระบายนะคะ เปิดดูซิอ๋อ นี่มันมีอยู่ประมาณ2หน้านะต่อ1เล่ม แล้วก็จะ โอ้3หน้าเลย แล้วก็จะมี อุ้ยมีหลายหน้าเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมาถึงหน้าที่มีสติกเกอร์ แกะสติกเกอร์มาแปะนี้สิ
โอเค
อ่ะ ไหนเราจะลองแกะสติกเกอร์ออกมาสักอันหนึ่งนะ แล้วก็เรามาแปะดูนะ
ยังไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอคะ อ่ะคุณพ่อช่วยแกะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะสติกเกอร์ดูนะ เดี๋ยวคุณพ่อจะลองแกะเนซึโกะออกมาอันนึงนะ สติกเกอร์นะ ว้าว อ่ะหนูลองแปะดู แปะนี้ แปะนี้ แปะ อ่ะ แปะกล่อง
ไม่เอา
อ่ะ แปะทางไหนดีคะ
แต่ทำนี้
แปะทางนี้
แต่ดีกว่า
อ่ะแปะหน้าเลยเหรอคะ ปาแปะไปเลย นี่ไงสติกเกอร์แปะแล้วนะ มันมีสติกเกอร์เยอะมากเลยนะในหนึ่งเล่มมาอุ้ยมีเนซึโกะด้วย
ไหนอ่ะ
มีเนซึโกะนี่ไงหนูระบายอันไหนเดียวคะ
อะไร
เราลองเอาดินสอสีมาหลายๆอันดูนะ เดี๋ยวคุณแม่ก็มาช่วยกันระบายนะ นี่แหละ ผมของเนซึโกะ ลองระบายดู ปึ๊บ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 
ไม่พีมีสีอะไรอ่ะพ่อ
อันนี้อะไรอ่ะ สีมังคุด มันคือสีมังคุดแน่ๆเลย
คุณแม่ไป จำเยอะ
ใช่คุณแม่ระบายทันจิโร่น่ะหนูระบายเนซึโกะเนาะ โอ้โห โอ้ ระบายโอ้คุณแม่ก็ระบายลูกก็ช่วยกันระบายสี โอ้โหช่วยกันระบายสีกันใหญ่เลย
หนูระบายนี้
อ่ะโอเคหนูระบายตรงนี้
หนูระบายกิ๊บ
ผลงานคุณแม่กับน้องโยเกิร์ต เป็นผลงานคุณแม่โมโม่กับน้องโยเกิร์ตนะจะสวยไหมนะสวยไหมคะ โอ้โหยังไม่เสร็จเลยบอกสวยซะแล้ว เป็นกิจกรรมยามว่างของน้องโยเกิร์ตนะ น้องโยเกิร์ตชอบระบายสีมากๆเลย ดูจากโต๊ะที่ระบายก็รู้แล้วเนี่ยดูสิ โอ้โหเละมากนี่คือปากกาเมจิกเลยร่องรอยฝีมือน้องโยเกิร์ต นี่ไม่ใช่จริงๆนี่ไม่ใช่แค่โต๊ะอย่างเดียวนะถ้าถ่ายทั่วบ้านนี่คือเต็มบ้านไปหมดเลยตู้เย็นด้วย นี่ดินสอสีดาบพิฆาตอสูร จะมีลายเป็นแบบนี้เลยนะนี่ทุกอันจะเป็นลายนี้หมดเลยแต่จะแตกต่างแค่ตัวสีแล้วก็ยางลบอู้บินไปแล้ว ยางลบหัวยางลบจะเป็นสีเดียวกับไส้ดินสอสีเลย อ้าว
ไม้ไผ่ เยอะเกินข้าไม่ไผ่ไม่พอ
อ้าวเนซึโกะไม่มีไม้ไผ่นี่นาอันเนี้ย อ้าว เนซึโกะเสินเจิ้นปะเนี่ย
หนูไปให้แม่
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเนซึโกะตอนที่ยังไม่เป็นอสูรนะเลยไม่มีที่ฆ่าไม้ไผ่ ใช่อันนี้นะเราระบายไปตั้งนานเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีสติกเกอร์ที่เป็นรูปเดียวกับภาพเลย แล้วก็มีมุมแปะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวคุณพ่อจะลองแปะดูนะก็จะมีแปะสติกเกอร์แบบนี้ ชึบ ชึบนี่ไงเหมือนกันในรูปเป๊ะเลย
หนูดึงออก
ดึงออกมาจากอันนี้เหรอ เราแปะไปแล้วมันแกะไม่ได้แล้วลูกเอารูปนี้ไหมเอารูปเนซึโกะอันนี้ไหม นี่เลยช่องนี้เลย ปึ๊บเรามามันกลับหัวนะคะ
เอาให้หัวตรงลูก
แปะในช่องนะว่านี่คือตัวอย่างสีมันเป็นอย่างนี้แต่เราก็ระบายไม่ตรงสีเพราะเราเพิ่งเห็น <laughs> ก็มาแปะในกรอบมันนะ ชึบ ว้าวสวยแล้วเก่งมากเลย
พ่อจ๋าหนูระบายนี้หนูยังไม่เห็น
อย่างเปลี่ยนสีได้ค่ะเปลี่ยนสีเลยสีแล้วมีเยอะแยะเลยตั้ง36สีได้ เปลี่ยนได้เลยค่ะ เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย หนูอยากระบายสีไหนหนูก็ระบายละเลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องระบายเหมือนก็ได้นะระบายตามจินตนาการของเรานะ เราชอบสีไหนแล้วก็ขีดสีนั้นเลยหรือเราจะระบายตัวเนซึโกะเป็นสีดำก็ได้ ไม่ได้เหรอ ระบายเนโกะตัวดำไหมล่ะ ไหนของพ่อขอดูหน่อยนะผลงานนะ ว้าของคุณแม่ก็นี่นะทันจิโร่ของน้องโยเกิร์ตก็เนซึโกะนะโอ้โหสวยมากๆเลยถ้างั้นน้องโยเกิร์ตก็ ไปก่อนนะทุกคน เอาล่ะอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย ไลค์ ไลค์ ดิง จ้า